สวัสดีนะครับ ผมโตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูจังหวะเข้าทำกำไรนะครับ ของในตลาด Forex Forex เนาะ ค่าเงิน แคทนะครับ Canadian Dollar นะครับ กับ Japan Yen เนาะ ดูจากลักษณะของ time frame ใหญ่ก่อน time frame ใหญ่ช่วงนี้เหมือนจะเป็นลักษณะของ ถ้า time frame ใหญ่นะ มันเหมือนจะเป็นซิกแซกนะครับ อ่า สวิงเนาะ sideway อยู่ในกรอบนะฮะ ลองใช้เทรนต้านวิเคราะห์ดูเนาะ ว่าราคาปัจจุบันทำไมถึงไม่ break high ขึ้นไป ก็เพราะว่าไปติดแนวเทรนต้านบริเวณนี้นะครับ เออแล้วหลังจากนั้นถ้าเราซูมเข้าไปดูความสัมพันธ์ต่อแท่งนะฮะ ก็จะเห็นลักษณะของราคาบริเวณนี้เป็นยังไงครับ ราคากระโดดห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันถูกปะเออแล้วก็ดูแท่งปัจจุบันตรงนี้ ราคาสูงสุดเกิดภาวะเคลียร์ไหม แบบนี้เคลียร์เนาะ แล้วเราลองวัดเป้าหมายขาขึ้นนะฮะ ดูว่าขึ้นสุดหรือยัง สวิงนี้เนาะ ลองวัดดู เห็นไหมครับ เออ เห็นไหมเป๊ะเลยที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พร้อมไปติดเทรนต้านนะครับ ราคากระโดดห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวัน เกิดภาวะเคลียร์แบบนี้ ราคาลงนะ เออ อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมงนิดนึงฮะ สี่ชั่วโมงเห็นอะไร อ่า สี่ชั่วโมงก็เห็น ราคาเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ แล้วก็ลงมาพัก ลองตีกลาง Fibo หน่อยว่าลงมาพักประมาณเท่าไหร่ถ้า wave นี้ ถ้า wave ใหญ่ก็น่าจะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก ใช่ไหมเออ พักประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า แนวรับแนวต้านในอดีตซิมีไหมอ่า เป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก บริเวณนี้ แต่ยังไม่เกิดภาวะเคลียร์ล่างเนาะ ซึ่งมองว่าราคาน่าจะลงต่อนะครับ หนึ่งชั่วโมงเห็นอะไร อ่า หนึ่งชั่วโมงเห็นราคา rebound นะครับ กำลังจะไปทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันบริเวณนี้ สิบห้านาทีเห็นอะไร อ่า สิบห้านาที ถ้าเราวัดเป้าหมายขาลงเนาะ ดูว่าลงสุดหรือยัง วัด wave นี้ ปึ๊บ อืม ปิ่มๆเนาะบริเวณนี้ ถ้าเอา wave นี้ได้ไหมถ้าเอา wave นี้ดีกว่า ก็เหมือนจะถึงสองร้อยอะเนาะ อ่ะ วัดโซน retest นิดนึงครับ ราคาขึ้นจะไป test ระดับไหนประมาณนี้ swing high swing low นะ สิบห้านาที เอ้ย มีแรงซื้อจากของค่าเงิน Japan Yen ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวราคามีโอกาสที่ขึ้นไป test เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ถ้าหลุดประมาณ อ่า Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ผมดู time frame ห้านาทีนิดนึงนะครับ ห้านาที ห้านาทีราคาพยายามขึ้นไปทดสอบ ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็จะไปติดแนวต้านประมาณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเนาะ พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์แล้วหรือยัง ขึ้นต้องทำ new high นะครับ ดูหนึ่งนาทีอาจจะเห็นชัดเจน เนี่ยครับหนึ่งนาทีอาจจะทำ new high นะครับบริเวณนี้ อ่า new high เรียบร้อยแล้วครับ new high เรียบร้อยแล้ว อ่า วัดเป้าหมายขาขึ้นได้ไหม สวิงนี้ได้ไหม นั่น Fibo เหลืองนะ อ่า เห็นไหมติดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด พอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมว่าจังหวะนี้เปิด sell ได้แล้วนะครับ ผมเปิด sell เปิด sell แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เนาะ บวก spread ไปห้า pip นะครับ ฉะนั้นมันจะตัด ที พี ให้เราก็ประมาณ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้จะตัด ที พี ให้ผมนะ ห้า pip หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีนะครับ นี่ตามตามทฤษฎีเลยนะ อืม อันนี้ wave อะไรเอ่ย ถ้าดูจากลักษณะ Elliott Wave นี่เป็น wave สามอยู่นะครับ ขึ้นไปพักเป็น wave สี่น่าจะลงมา wave ห้า ถ้าทำ frame ห้านะ ทำ frame สิบห้า อืม น่าทำ wave สามอยู่ นะครับ wave ใหญ่นะ สาม สี่ A B C สี่ น่าลงห้าต่อ อ่ะ ดูหนึ่งนาทีเนี่ยแหละ โอเคเนาะ ถ้าเกิด ดูว่าราคามันจะไป ที พี บริเวณไหนนะครับ ในขาขึ้นบริเวณนี้เนาะ เราก็สามารถวัดแบบนี้ได้ เห็นไหมตอนนี้มันไปติดบริเวณนี้พอดี โอเคเนาะ เดี๋ยวไง ผมเปิดที่ time frame หนึ่งนาทีนี่แหละนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะเนาะ ว่าสามารถ take profit ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ
ผมเปิดถัวอีกไม้หนึ่งนะครับ ราคาขึ้นไปเทรดที่ Fibo ห้าสิบนะครับ ก็ตรงนี้เจอลากไปประมาณ สี่ pip อ่า ผมคิดว่าราคาน่าจะ มาหยุดอะไรประมาณแถวๆนี้แหละ คิดว่าน่าจะลากไปได้ไม่ไกลละ ดูจากสัญญาณเทคนิคกันนะฮะ เดี๋ยวคอยดูต่อไปเนาะ
เอาละครับ ต่อจาก วิเคราะห์ช่วงเช้าเนาะ นะครับ ช่วงเช้าถ้าเกิดยังพอพอจำกันได้นะครับ ผมเปิดออเดอร์ บริเวณนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรนี้เนาะ แล้วก็ เจอราคากระชากขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยมีการเปิดถัวเฉลี่ยอีกหนึ่งไม้นะครับ บริเวณนี้ เนาะ เออท้ายที่สุดแล้วแล้วราคาก็กระชากขึ้นไปเนาะ ซึ่ง ปัญหาของผมบริเวณนี้คือ ความผิดพลาดของผมในการกางฟิโบหาโซน retest นะครับ ผมใช้สวิงเล็ก ในการกาง ตอนแรกผมกางสวิงนี้ ถูกไหม สวิงนี้กับสวิงนี้ หาจุดพักตัวบริเวณนี้ ถูกไหมครับ โซน retest ที่ ห้าสิบ แต่แล้วเนี่ยกราฟไม่ได้เลือกที่สวิงนี้นะครับ กราฟมันเลือกที่สวิงใหญ่ เห็นไหม ราคาก็เลยพุ่งขึ้น มา test ที่ ฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราวัดเป้าหมายขาขึ้นดูนะ ถ้าเกิดวัดที่สวิงนี้ เป็นฟิโบสีแดง ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป้าหมายที่อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ฟิโบมทับกันใช่ไหม อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า ที่ สองร้อย ครับ ไปตรงกับโซน สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไปตรงกับฟิโบ ห้าสิบ สีเหลือง นะครับ นั่นหมายความว่าข้อผิดพลาดของผมครั้งที่หนึ่งนะ คือการหาโซน retest ของราคานะครับ กางผิดเนาะ ผมควรจะใช้สวิงนี้ ในการกางหา นะครับ เพราะอะไรถึงใช้สวิงนี้ในการกางหา ควรใช้สวิงใหญ่ เพราะว่า ราคาของ time frame สิบห้า นาที มันเกิดภาวะเคลียร์ล่างแล้ว เห็นไหมครับ เป้าหมายถึง ด้านล่าง ปึ๊บ สีเหลือง ถึงไหมเนี่ย สวิงนี้ไม่ถึงสวิงนี้สวิงนี้ปึ๊บ นี่ ถึงไหมเนี่ย สวิงนี้ ผมนี่ อ่าสวิงนี้ก็สองร้อยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือหนึ่งละ ผมวัดการ พักตัวของราคานะครับ ผิดเนาะ ผมวัดที่สวิงเล็ก แต่จริงๆแล้วราคาเลือกที่สวิงใหญ่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมลืมสังเกตว่า time frame ห้านาทีเกิดภาวะเคลียร์ละ ดังนั้นโอกาสที่ดีดขึ้นไปพักแรงเนี่ยมีสูงนะครับ ก่อนที่จะลงจริงเนาะ เออ ถ้าเกิดดูวิดีโอช่วงต้นนะครับ เปิดถัวไว้สองไม้เนาะ ไม้ที่เปิดถัวล่าสุดก็ ที พี ไปแล้ว เพราะว่าราคาขึ้นไปบริเวณนี้ ถูกไหมครับ ไป test ที่ สามสิบแปดจุดสอง ถ้าเราวัดเป้าหมายขาขึ้นบริเวณนี้ เห็นไหมครับ ตรงกับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเป๊ะ แล้วถึงจะแบบถล่มตัวเองลง เออ นะครับ ถล่มลงอย่างแรงเลยนะบริเวณนี้ ฉะนั้นเป้าหมายของ อ่า ไม้ ไม้ล่าสุดที่ผมเปิด นะครับ ตอนถัวสองไม้เนาะ ตัวนี้ก็ ที พี ไปไม่มีปัญหานะครับ ส่วนไอ้ไม้ ครั้งแรกเนี่ยที่เปิดมันมีปัญหาเพราะว่ามันมา ที พี บางไม้ไงนึกออกไหม จริงๆไอ้สีเขียวที่ผมติดไว้ตรงเนี้ยมันคือบวก spread ไปห้า pip เพื่อที่จะปิดทุกออเดอร์ไงครับ แต่ปรากฏว่ามันมาแล้วมันมาไม่ถึงไง แล้วยังไงครับ แล้วมันก็ลากขึ้นไปต่อ เออ ลากขึ้นไปต่อ เอายังไงล่ะ พอจังหวะที่มันลากเนาะ เราก็หาต้องหาเป้าหมายที่มันลากว่าจะไปลากถึงตรงไหน ผมก็วัดสวิงนี้ สวิงขึ้นนี้ที่มันพักตัวนี้นะครับ วัดนี้ปุ๊บ ปรากฏว่ามันไปติดที่สองร้อยบริเวณนี้นะครับ และอีก สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลเวลเนี่ย มันจะไปติดเส้น trend line ด้านบนละ ผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะผ่านละบริเวณนี้ เห็นไหมครับ ผมเปิด trend trend line ของเนี่ยฮะ trend line ของ time frame day เนาะ เออ มันจะเป็น trend line ของ time frame day ไว้ ฉะนั้นผมก็เลย เปิดออเดอร์นะครับ บริเวณที่สองร้อยเนาะ เออ แล้วมันก็ กระชากขึ้นนะครับ อีกสิบสอง pip แล้วก็ถึงถล่มลงนะครับบริเวณนี้ ก็กำไรมานิดนึงนะครับ ตรงนี้เจอลากเนาะ แล้วก็ต้องใช้วิธีการแก้โดยการเปิดหลอตเพิ่ม บริเวณนี้ นะครับ ฉะนั้น จุดบกพร่องของผมในการวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะที่สำคัญเลยนะ ผมกางหาการพักตัวของสวิงผิดนะครับ ก็เลยทำให้ผมนอนหลับดึกเลยนะวันนี้มาแต่แก้คู่นี้นะครับ ผมควรจะวัดที่สวิงใหญ่เนาะ เห็นไหม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะวัดที่สวิงเล็กหรือสวิงใหญ่ ควรพิจารณาค่า ซี อาร์ ในขณะนั้นด้วยนะครับ ตอนเนี้ย ตอนที่เราพิจารณาเนี่ย ราคาถล่มลงมาช่วงนี้นะ เห็นไหม ลงเยอะๆเนี่ย แสดงว่าคนลุมซื้อค่าของ Japan Yen ถูกเยอะถูกไหมครับ แต่จังหวะที่มัน rebound ขึ้นไปเนี่ย ค่า ซี อาร์ กลับเปลี่ยนเลยนะครับ กลับมีคนซื้อค่าของ ของ แคท นะครับ เออ มากกว่าค่า Japan Yen ทำให้เกิดแรงซื้อขึ้นไปเยอะกว่าผิดปกตินะครับ ฉะนั้นจังหวะที่ควร เลือก ในการหาโซนพักตัวก็คือควรจะเป็นใน time frame อ่ะควรจะเป็นของ ของสวิงใหญ่ครับ เออ อันนี้ข้อผิดพลาดของผมเลยนะ ควรจะกางสวิงให้สอดคล้องกับค่า ซี อาร์ ที่เราเห็นณตอนนั้นนะครับ เออ สรุปตอนนี้ผมก็ ทั้งวันนะครับ เนี่ยครับ ระยะเวลาทั้งวันจริงๆ กว่าจะไป กว่าจะไปกำไรนิดนึงนะครับ เจอลากแล้วก็มาคุมไม้นี้นะครับ เพราะผมมองเห็นว่า ท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ไม่น่าจะผ่านเส้นละ trend line ของ time frame ใหญ่ เนาะ นะครับ เดี๋ยวยังไง ผมได้จังหวะเข้าทำกำไรนะครับ คู่ไหนยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที พี เนาะหรือ cut loss ไปยังไงเดี๋ยวผม อัดวิดีโอไว้เนาะ อย่างอย่างวันเนี้ยมีมีจุดบกพร่องตรงไหนผมก็อธิบายให้ฟังเนาะว่าผมมองตรงไหนผิดยังไงนะครับเผื่อจะเป็น เป็น case study นะครับ ให้กับพี่ๆนักลงทุนได้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ